Me and I'm gonna live it young. 가져와 bring the pain on yeah. All the time we bring the pain on yeah. Rain be pouring, sky keep falling every day oh na na na. 가져와 bring the pain on yeah.
Did you see my back? Did you see my back? Solo trophies on the solo back. What you think about that? What you think about that? Better got my haters on the track. Come and follow me, follow me with your singer. I'm so fiery, fiery, boy, you're danger. Keep on running and running until I catch up. Are you there? Are you there? Are you there? Another trophy, my hands carry 'em. Too many that I can't even count them. Somebody stop me, I'm gonna pop off. Too busy, you know my body ain't enough.
불타오르네.
When I wake up in my room, 난 뭣도 없지, 뭣도 없지. 해가 지고 난 후 비틀대면 걷지. 다 신창이여 취했어, 취했어. 막 욕해 길했어, 길했어. 난 마치 같이 미친놈 같이 다 엉망진창 living like me. 네 맘대로 살아 어차피 네 거야. 애쓰지 좀 말아. 늦어도 괜찮아. Everybody say la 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 la. Say la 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 la. 소리 들어 소리 질러 burn it up.
불타오르네.
싹 다 불태워라. Wow wow wow.
용서해줄게.
กลับมาพบกับครูเฟรมจาก The Inner Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องๆ คอร์ส5เป๊ะ เต้นแบบแนวฮิปฮอปแมนแมนคุยกันโฮสวัสดีโยโย อะไรหัวเราะอะไรกัน <laughs> โอเค ในครั้งนี้นะครับ ในคอร์สนี้เนาะเราเรียน 3 เพลงของวง BTS เพลงแรกเราเรียนเพลงอะไร โอเค เพลงที่ 2 เพลงที่ 3โอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆทุกคนแนะนำตัวก่อนนะครับว่า ชื่ออะไรและมาจากจังหวัดอะไรอำเภออะไรเขตอะไร รหัสไปรษณีย์อะไรบ้าง <laughs> โอเคอ่ะจากทางนี้ก่อนนะจากนี้ก่อน สวัสดีครับ <laughs> อ่ะหนึ่งเอามองกล้องหลบหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อทัศสึครับ
โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อคิวครับ สวัสดีครับอมอนครับ
ช้าๆลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สวัสดีครับคิวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวินเยนโซครับ
โอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมาร์ตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดีมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพนเพนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโบเต้ค่ะ
โอเค มาทุกคนต้องเสียงสองกันหมดเลย เดี๋ยวครูเฟรมสุ่มถามว่าคอร์สเนี้ยได้อะไรกลับไปอีกแล้วบ้าง ต่างจากคอร์สที่แล้วยังไงบ้าง โอเค อ่ะ สุ่มนะครับ ถามน้องคิวของเราดีกว่า คิวหนึ่ง <laughs> คิวคอร์สนี้เรามี 2 คิว อ่ะคิวหนึ่งเนาะ โอเค คอร์สนี้เราได้อะไรกลับไปบ้าง ต่างจากคอร์สที่แล้ว
ได้การที่เต้นรวมกันเป็นแบบวงครับ แล้วก็การที่ได้แบบสลับพื้นสลับที่กันครับ
อ๋อ ก็คือเป็นแบบว่าเต้นแล้วได้มีblocking ได้ฝึกการ move blocking แล้วก็เพลงแล้วก็วิธีการเต้นเนี่ยต่างจากเดิมไหม
ก็มันก็แข็งแรงขึ้นครับ แบบมีท่าที่ต้องใช้พลังมากขึ้น แล้วก็ทำให้ปวดหลังมากครับ
อ๋อทำให้ปวดหลังมาก โอเค โรงพยาบาลต้องเข้าแล้วนะครับ โอเค อ่ะ คนต่อไป สาวสวย สาวสวย Hello where you come from มองเปรีย โอเค โอเค อ่ะ ชื่ออะไรลูก อ่ะแนะนำตัวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งชื่อ
ชื่อนิยาค่ะ
โอเค คอร์สนี้ต่างจากไดนาไมต์คอร์สที่แล้วยังไงบ้างไหนบอกเพื่อนบ้านนี้
ต้องมีแบบกระตุกเยอะๆ ใช้ความแข็งแรงใช้กล้ามเนื้อแบบหน้าสั่นเลย กระตุกหน้าสั่น
หน้ากระตุกไหนกระตุกหน้าสั่นให้ดูสิหนึ่งสองสาม กระตุกหน้าสั่นไม่ใช่เอาไมค์โขกหัวเลยเอาไปสิไหนก็โอเค แล้วถามว่าความยากอ่ะ ยากง่ายอ่ะมันต่างกันไหมแล้วหนูได้รู้สึกว่าพัฒนาตัวเองยังไงบ้างเออ
ความก็อย่างแรกไดนาไมต์ตอนแรกนะคะ ก็จะมีแบบอาจจะแข็งแรงแต่ก็อาจจะเบากว่าเพลงสามเพลงนี้ก็คือ แบบเช่นที่หนูบอกมีการกระตุกอะไรแบบนั้นหน้าสั่นอะไรแบบนี้ แล้วก็หนูได้พัฒนาตัวเองในการเปลี่ยน pattern อะไรแบบนี้
โอเค รับทราบนะครับทุกคนโอเคสุ่มฝั่งนี้บ้าง จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ่ะจันเจ้าดีกว่าสาวสวยของเราจันเจ้าคือบุคคลที่อยู่ตั้งแต่คอร์สเด็กปั้นคอร์สแรกจนถึงบัดนี้นะครับโอเค ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ปั้นจนถึงตอนนี้หนูรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาอะไรบ้างยังไงบ้าง
ก็ความกล้าแสดงออกนะคะ
ก็คือเปิดหน้าอก โอ เคอ่ะการแสดงออกแล้วอะไรอีก
ก็ความแข็งแรงของร่างกายค่ะ
ยังไงแบบว่าเทคนิคการเต้นอะไรเงี้ยมัน
ก็
ได้อะไรบ้าง
กัดฟันแล้วแบบ
ไหนขอทีดิ1 2 3อีกทีดิ1 2 3โอเคเต้นจนกล้องปิวเลยนะจ๊ะอ่ะสุ่ม เต้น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  เต้นอ่ะวินดีกว่า น้องเล็กของเราโอเควินอายุเท่าไหร่ลูก
ดาม9ครับ
9 ขวบในนี้มีใคร9 ขวบไหม ฮะจริงเหรออ๋อสมองหนู <laughs> สมองหนู
พูดเล่น
โอเค9 ขวบน้องเล็กของเราเรารู้สึกว่าพอเราเป็นเด็ก9 ขวบ ในคอร์สเนี้ยเรารู้สึกว่า ตามทันไหม
ตามทันแต่ว่ามันแบบ คนเยอะอะ
น่าสงสาร โอเคแล้ววินรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยเราได้อะไรกลับไปบ้าง
เราได้แบบการกระตุกยิ่งขึ้นแล้วก็แบบ isolation ของกล้าม
นี่เขาตอบดี isolation you know yeah โอเคแล้วคิดว่าตัวเองจะ พัฒนาแบบต้องพัฒนาอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมในของเราในฉบับของเรา
ต้องแบบ เต้นเยอะขึ้นให้ท่ามันแบบกระชับขึ้น
โอเคให้ท่ามันกระชับขึ้นเนาะโอเคสำหรับคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สท่าเป๊ะของวง BTS นะครับหรือว่าเป็นคอร์สที่ เต้นแนวแบบผู้ชายเนาะแบบฮิปฮอปแข็งแรงแบบผู้ชายผู้หญิงก็เรียนได้ผู้ชายเรียนยิ่งดี สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเรียนคอร์สแข็งแรงแบบนี้นะแข็งยันหน้าเลยนะครับโอเคหน้าแข็งเลยนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ add ไลน์ของ The Inner Studio นะครับ @theinnerstudio แล้วก็ติดตามได้ทาง Facebook IG The Inner Studio และที่สำคัญ YouTube The Inner Studio นะครับแล้วมาติดตามว่าคอร์สหน้าเราจะเรียนเพลงอะไรที่โหดเหี้ยมมากขึ้นหน้าสั่นจนเข้าโรงพยาบาล โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกัน